สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม Pixel NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มาอัดคลิปหลายวันแล้ว นะก็ ผมว่าช่วงนี้ เรท Pixel นะครับ ออกมาค่อนข้างดีนะ ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้าง แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมว่า ออกไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกัน ช่วงนี้นะครับ ผมก็ยังทำ Y อยู่เหมือนเดิม Y ราคาค่อนข้างดีนะ ราคาขึ้นแอบขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ถ้าเทียบกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ ราคาอันอื่น ราคาไอเทมอื่นมันสูสีกับทำ Y ผมก็เลยมาทำ Y ดีกว่า นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูบอร์ดกัน แล้วผมอาจจะรีอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า เล่นไปตอนกลางวันแล้วก็ ผมจ่ายไป 40,000 กว่าแล้ว นะครับ แต่ว่า ค่าเฉลี่ยต่อ Pixel เนี่ยมัน 4,400 แล้วก็รีไปเยอะละ รีไป 45 แต่ได้มาแค่ 2 นะ แต่ 2 ในที่นี้เนี่ยผมได้มาเป็น10 Pixel ก็คือ ได้ 8 Pixel มา 1 อัน แล้วก็อีกอันนึงได้ 2 Pixel นะครับ คือจำนวนตรงนี้มันน้อย มันก็เลย ผมเลยอยากจะลองอีกนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยบังเอิญว่ามันออก8เม็ดด้วย มันก็เลยทำให้ วันเนี้ยก็เหมือนจะได้เยอะนะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยต่อ Pixel เนี่ยมันก็เลย น้อยหน่อย โอเค แต่เดี๋ยวยังไงก็ตามผมว่าลองส่งอีกทีนึง จะลองดูว่าตอนเย็นแบบเนี้ยนะครับ เย็นๆค่ำๆแบบนี้เนี่ย เรทจะดีขึ้นไหม จะออกไหม นะครับ แต่ว่า ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ช่วงบ่ายๆไม่ค่อยดีเลยนะครับ ดูดิส่งไป 45 เนี่ยได้มาแค่ 2 เอง เดี๋ยวลองดูกัน ผมพูดแนวทางนิดนึงละกันนะครับ ตอนนี้ความชัดเจน ของสัปดาห์นี้ผมว่าเริ่มมากขึ้นนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้หลายๆคนก็จะมีความคิดเห็นว่า เอ๊ะ เลเวลสูง ดีหรือไม่ดี นะครับ และเลเวลต่ำอาจจะดีกว่าหรือเปล่า เพราะบางคนบอกว่าเลเวลน้อยๆเนี่ย มันทำให้ของราคาถูกนะ แล้วเราสามารถรีตรงนี้ได้หลายรอบใช่ไหมรีกระดานได้หลายรอบนะครับ แล้วของราคาถูกก็จ่ายไม่เยอะอะไรเงี้ย บางคนก็บอกว่า เลเวลสูงสิมันถึงจะได้ เหรียญเยอะอะไรเงี้ยนะครับแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับว่า แนวทางน่าจะเป็นประมาณว่า เลเวลสูง ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับยิ่งสูงก็มีโอกาส ออกต่อหนึ่ง task นะครับหรือว่าต่อ หนึ่งออเดอร์เนี่ยนะครับเยอะ เดี๋ยว ผมขอซื้อนี้หน่อย ไซรัป10ชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสู้นะไอ้ที่มันเป็นแบบราคาประมาณสัก 2,000 อย่างเงี้ย 2,000 กว่าๆผมจะลองสู้ ลองส่งดูแล้วกันแต่ว่าไหนที่มันเกิน 5,000 ผมไม่เอาละ นะครับ อันนี้กาว10ชิ้น เฮ้ยผมชอบนะแพทเนี้ยจริงๆผมพูดหลายทีแล้วนะครับว่าแพทนี้ผมค่อนข้างชอบเลยแหละ นะครับก็ ช่วงแรกๆพอหลังจากที่อัปเดตเป็น chapter 2มาเนี่ยตอนแรกก็อาจจะไม่ค่อยยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ก็เลยมีการปรับอะไรมากขึ้นพอปรับ ผมรู้สึกว่า เอ๊ะมันดีขึ้นนะ อย่างเช่นแบบ automatic buy มันทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมครับแต่ว่ามันอาจจะมี cooldown โอเคล่ะคือเข้าใจ คือเพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีคนที่แบบเหมือนคนมาเล่นใช่ไหมครับแบบตั้งราคาต่ำๆไว้อย่าง1เหรียญอะไรเงี้ย นะครับมันทำให้เวลาเราดึงของเนี่ยมันดึงยาก นะแต่พอมันมี automatic buy มันทำให้เราดึงของได้ง่ายขึ้นคือไม่สนใจอ่ะ ว่าจะมี ราคา1เหรียญอะไรเงี้ยไม่สนใจก็ดึงได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมส่งอันนี้ก่อนนะ ส่งกาว ส่ง มีอะไรอีก ปูกัมคินพาย ที่ผมมาเช็คตรงนี้เพราะผมกลัวว่าบางอย่างเดี๋ยวผมเผลอพลาดไปส่งของแพงเพราะบางครั้งเรามีของอยู่อะไรเงี้ยนะครับ อย่างเมื่อวานผมมีตรงเนี้ย cover food pie เนี่ยหลายชิ้นใช่ไหมครับก็คือกดส่ง delivery ได้เลยอะ deliver ได้เลยแต่ว่าไม่อยากส่งครับเพราะว่ามันแพง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง Popberry Loaf ตัวนี้ แล้วก็ อีกอันหนึ่ง 3,100 ก็โอเคครับตัวนี้เป็น cover fruit pie 5 ชิ้นครับโอเค เดี๋ยวรอดูครับพอรีกลับมาจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรอดูอีก ประมาณเนี้ยแต่ช่วงรอเดี๋ยวผมเอา Energy เนี่ยไปใช้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องไปแช่ บ่อออนเซ็นอีกแล้วเดี๋ยวมันจะล้นนะครับ วันนี้น่าจะได้ Energy 3 รอบนะครับ ปกติผมได้แค่2รอบเองนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลามาเก็บช่วงกลางวันเลย แต่วันนี้ก็ตั้งเวลาไว้นะครับ วันนี้ตั้งใจว่าเอาสัก3รอบก็คือตั้งเวลาไว้ แล้วก็กดแค่มาเอา Energy เฉยๆช่วงกลางวันอะไรเงี้ยนะครับ ผมจะกดได้อีกทีหนึ่งประมาณสัก 3-4 ทุ่มของวันนี้โอกาสที่จะได้4รอบผมว่าค่อนข้างยากนะ แต่ถ้าทำได้ก็สุดยอดเลย ต้องมีเวลาแล้วก็ต้องตั้งเวลาไว้ด้วยนะครับ ผมว่า3รอบกำลังสวยนะ โอเค ก๊าซ 9,500 แต่ผมส่งนะ 9,500 ผมก็จะส่งนะครับ เพราะว่าไม่เกินหมื่น ตั้งใจว่าหลักหมื่นจะไม่ส่งละ กระจก 50 ชิ้นนะ เดี๋ยวส่ง วันนี้อาจจะไหลไปประมาณสัก ผมว่าจ่ายวันนี้น่าจะแตะไป 70,000 เมื่อวานก็แตะ 70,000 ไปนะครับ แต่เมื่อวานได้เยอะ เมื่อวานเป็นวันที่ผมได้โอเคสุดเลยนะ เมื่อวานเนี่ยได้ 18.7 เหรียญสำหรับผมนะ คนอื่นอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาได้เยอะนะ บางคนบอกว่าได้ 30-40 เหรียญต่อวันเลยอะ แบบโหโหดมากเลยอะ แต่ว่าก็จ่ายเยอะ บางคนบอกจ่ายไม่เยอะด้วย บางคนบอกค่าเฉลี่ยน้อยเพราะว่าเลเวลเขาสูงอะไรเงี้ย ก็แนวทางกลับกลายเป็นว่าอีกทีนึงนะ กลับกลายว่าถ้าเลเวลสูงเนี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยในการจ่ายน้อยนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ยที่จะได้มันจะได้เยอะนะครับ ลองดูนะ ลองเพื่อนๆลองปั่นเลเวลดูนะ ผมพยายามจะปั่นนะ แต่ว่ามันต้องมีเวลาจริงๆนะ ตอนนี้เลเวลรวมผมอยู่ที่ 151 คือถือว่าน้อยนะ ถือว่าน้อยนะ เทียบกับคนอื่นๆ คนอื่นอาจจะไปที่แบบ 200-300 400 ไปแล้วอะนะครับ ก็ต้องลองปั่นดูอ่ะ มาพูดถึงเมื่อวานนี้นิดนึง เมื่อวานนี้ผมได้ 18.7 เหรียญ แล้วก็ผมจ่ายไป ผมใช้ทั้งหมด 55 ออเดอร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เมื่อวานจ่ายไปอยู่ราวๆประมาณ 7 เนี่ย เฉลี่ยเนี่ย อันนี้เฉลี่ย 3,800 คูณไปก็น่าจะประมาณสัก ถ้าผมจำไม่ผิดน่าประมาณสัก 700,000 นะ โดยประมาณนะ อ๋อลืมเลยลืมซื้อของเลย อ่ะซื้อของต่อเลย อันนี้ข้าว25ชิ้น โอเคแล้วก็ Blueberry Jam 5ชิ้น คือราคาอย่างเงี้ยมันน่าส่งนะครับ ราคาหลักร้อยมันน่าส่งแต่พอแบบราคาแบบ เกินไป แถวแถว 5-6 พันแล้วเนี่ยอันนี้ผมว่าไม่น่าส่งละ อย่างเมื่อวานนะผมส่งไปประมาณ55ออเดอร์ใช่ไหมพอหลังจากนั้นผมก็ไม่ส่งละ มันแพงเกิน Blueberry Pie 5ชิ้นโอเค แล้วก็ ผมส่งกระจกไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเพราะถือว่าเป็นการรีด้วยนะครับรีช่องนี้ด้วยอันนี้ผมเอาเป็น แบบนี้ไปเลยนะ auto ไปเลยเฮ้ยมือออกไม่ใช่มือ9,900โอเค 9,900โอเคอยู่ อ่ะไปส่งออเดอร์กัน ได้11แล้วนะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 6,190 โอเคนะ 6,190 แต่เมื่อวานอะดีเมื่อวานประมาณ 3,800 แต่วันนี้ 6,100 ก็โอเคนะผมรับได้นะครับ คือไม่เกินหมื่นก็ถือว่าโอเค แล้วเดี๋ยว อ่ะเอานี้ต่อ เดี๋ยวรอรีอีกรอบนึงแล้วก็น่าจะพอแล้วนะครับ กะว่าแบบเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะครับรู้สึกจะ ช่วงหลังๆก็คลิปค่อนข้างยาวครับ แต่ช่วงนี้คือไม่ได้ทำอะไรครับก็คือมาส่งออเดอร์แล้วก็ทำไวน์ทำอาหาร ประมาณนี้นะครับมุ่งเน้น2สายคือทำไวน์อ่ะผมว่าราคา มันดีตลอดเพราะว่ามีคนซื้อไวน์ไป คือไปเป็น energy เพื่อไปทำอย่างอื่นเนาะบางคนก็ไปทำเหมืองบางคนก็ไปทำอาหารอะไรเงี้ย นะครับไวน์ก็เลยขายดีมากราคาก็เลยไม่ตก ผมก็เลยอ่ะงั้นทำไวน์ขายโอเคนะครับราคาไม่ตกแต่อย่างอื่นบางครั้งก็มีราคาขึ้นลงบ้างนะครับ โอเค ก็อ่ะรีไม่ได้ละดูแล้วก็น่าจะหมดแล้ววันนี้ อาจจะรีดึกๆผมรีอีกทีนึงช่วง อาจจะดูแล้วดึกๆหน่อย3ออเดอร์เนี้ยน่าสนใจนะครับ โอเคงั้นก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้เนาะจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ